Kik Duu สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน สนับสนุนโดยประกันภัยธนชาติ2บวก
ตอนนี้นะครับจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าใครเป็นใครน้องอิดแห่งกาญจนบุรีจะเจอกับน้องจีจี้แห่งจังหวัดตรัง
มาละ นะฮะ
คุยกับกาญจนบุรีก่อนนะครับ
ครับเป็นนายกสโมสรไลออนกาญจนบุรีนะฮะคุณจรัญทองพอกสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถ้าโชคดีได้ล้านที่2นะครับทางสโม
อย่าเรียกว่าโชคดีพี่ความสามารถเราล้วนๆ
ฝีมือ
ครับครั้งนี้เราจะนำไปผ่าตัดตาต้อกระจกต่อยอดจากโครงการของเก่าของเรานะครับ
ครับ ใช่เอาละ
กลับฝั่งทางนี้บ้างนะฮะท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลห้วยยอดครับคุณกมลวรพงษ์พัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจะนำไปปรับปรุงศาลาบำเพ็ญประโยชน์ศาลาที่3และศาลาที่4ต่อไปนะครับ
ครับ
เอาใจช่วยครับ
ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้เนี่ย
โอ้โหครับ
ขอให้รายการเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปรวมทั้งน้องทั้ง3 คนด้วย
สาธุครับพี่ครับ
ขอบคุณครับ
พร้อมไหมน้อง
พร้อมนะพร้อมนะ
พร้อมเลยแล้วกันนะขาดคนหุงข้าวครับน้องอิดกาญจนบุรีครับเชิญ
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานนั่งนุ่งทุกวันที่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกเล่า อยากได้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเคอยากให้หลานไกวแปลฝากพี่ฝากไทยหากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดจะไม่บ่นให้รำคาญมาสิมา มาสิมามาสิขวัญตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากได้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวามาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน มาสิมา มาสิมา มาสิควันตา มาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชาย จะส่งไปเรียนเป็นนายทหาร หากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาล เมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากได้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุน จะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่า มารักพี่เถิดไม่ยอดที่ว่า มาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน
คิดหนักเมื่อเขาจะกลับมาหา คิดหนักจะปฏิเสธเขายังไง รู้อยู่หรอกว่าจะต้องทำใจแข็ง มันยากและกลัวว่าเธอจะอ่อนยอมกันไป จะทำยังไงเธอเข้ามาอ้อนวอนขอ ทำยังไงถ้าหากว่าเขาไม่เลิกราเปลืองอารมณ์ไม่อยากจะเจอกันอีกแล้ว อย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากันอย่างนี้ไม่ยากหรอกจะมาเมื่อไรก็เมื่อนั้นอย่างนี้เราก็รู้แล้วก็แก้กันไปเลยถามอีกหน่อยช่วยบอกอีกทีอีกทีอีกทีนะ ถามอีกหน่อยต้องบอกกับเขาว่าอะไร ถามอีกอย่างที่อาจจะเป็นปัญหา ใจเราเองเราจะไปบอกมันยังไง ทำไมไงก็บอกด้วยคำคำนี้ ทำไมไงก็ฝึกเอาไว้ให้คุ้นเคยมันคงจะดีทำไมต้องพูดกันเยอะ ใจเราเองเราคงต้องบอกกันไปเลยอย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากันอย่างนี้ไม่ยากหรอกจะมาเมื่อไรก็เมื่อนั้นอย่างนี้เราก็รู้แล้วก็แก้กันไปเลยอย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากันอย่างนี้ไม่ยากหรอกจะมาเมื่อไรก็เมื่อนั้นอย่างนี้เรา ก็รู้ละก็แกล้งกันไปเลย
โอ้โห เฮ้ย ผมบอกว่าเหมือนดูการแสดงของนักร้องอาชีพเลยนะฮะ
เหมือนคอนเสิร์ตใหญ่ๆเลย
สองสไตล์เลยเหมือนคอนเสิร์ตเหมือนอะไรอย่างนี้เลยนะฮะ
โอ้โห
ค่ะมาที่น้องอิดก่อนละกันนะคะ
ฮะ
อิดร้องได้ตามมาตรฐานของอิดคือมันดีมากแต่เวลาพี่ดูพี่คาดหวังที่จะเห็นอะไรที่มันใหม่หรืองานโชว์มากกว่า
ครับ
ในขณะที่น้องจีจี้พี่ยังรู้สึกว่าดูเหมือนดูศิลปินอยู่
อืม
หนูกับแดนเซอร์กลมกลืนกันแล้วก็เสน่ห์ของหนูอย่างหนึ่งคือ acting เวลาร้องแล้วแววตามันออกว่านี่คือธรรมชาติที่มันออกมาจากข้างในนะคะ
สุดยอดทั้งคู่ครับน้องอิดก็มาตรฐานดีขึ้นเรื่อยๆถือว่าเจนเวทีแล้วส่วนน้องจีจี้วันนี้สวยมาก
เนี่ย
เรียกชื่ออิดไม่ค่อยถนัดเลยค่ะ
เรียกว่า
เรียกที่รักได้ไหมจ๊ะ เมื่อกี้เนี่ยที่คุณต้นหอมวิจารณ์หนูไปนะเห็นไม่ตรงกันแล้วค่ะ
อ๋อเห็นไม่ตรงซะแล้วเอา
คือคนเราต้องทำอะไรที่ถนัดอย่าไปทำอะไรที่ไม่ถนัดอย่างสไตล์เนี้ยอิดก็ทำดีเพียงแต่ว่าหาเพลงใหม่ๆมาบ้างเพลงแบบนี้เราอาจจะฟังจนช้ำพี่แนะนำนักร้องอยู่ท่านหนึ่งนะคะ
อืม ใช่ครับ
เอาเพลงเขามาร้องหาเพลงใหม่ๆเอาเพลงของเขามาต่อร้องบ้างนะคะพี่แนะนำเพลงกัดกับหมาหน้าเซเว่นเนี่ยเอา
ครับ
เป็นเพลงเอกควรต่อมาร้องอย่างยิ่งเลยนะคะพี่ว่าวันนี้อิดทำได้มาตรฐานสำหรับพี่นะพี่ว่าโอเคพี่พอใจจีจี้ก็ยังคงรักษามาตรฐานยังไม่ทำให้พี่ตั๊กผิดหวัง
เป็นไงฮะ ครับ
ทั้งคู่เนี่ยนะรักษามาตรฐานของตัวเองไว้
อืม
ดังที่เขาได้กล่าวไว้ว่าคนเก่ง หาไม่ยาก
ครับ
แต่คนที่หายากคือคนที่หาย
<laughs>
ของน้องอิดเพลงนี้เนี่ยเพลงบ่อนังไหลปู่ปึ่ง
แปลว่า
ไม่มีคนหุงข้าว
อ๋อ
เพลงนี้ร้องมาได้คะแนนจากพี่ไปเลย1คะแนนก่อนเลยเป็นคะแนนเก็บเพราะว่าเป็นเพลงที่อาปาร้องจีบอาอี
อ๋อ
อ้วกไอ้ไรบ่อนังปูปึ่ง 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 ก็น่ารักดีแต่อยากจะให้เพิ่มความทะเลนเข้าไปได้อีกมันจะล่อนได้อีกในเพลงนี้เรายังดูนิสัยดีไปส่วนน้องจีจี้นึกว่าบียองเซ่มารายการ
เออ
Kik Duu สงครามเพลง ก็ยังลีลาก็ยังเผ็ดจะคอยดูนะครับว่าในรอบหน้าจะเพลงแบบไหนมารวมทั้งน้องอิดด้วยนะครับ
ชอบเลยชอบ อืม
อิดครับ
ครับ
อิดมีข้อดีของตัวเองที่ดีอยู่เสมอก็คือเสียงร้องคมชัดดีวางเสียงได้ดีแล้ววางเสียงเป็นลูกทุ่งลูกทุ่งมากเลยนะครับลูกเล่นในเสียงก็พอดีพอดีลีลาหน้าตาท่าทางก็กำลังดีดูเพลิน
ครับ
อาจจะเป็นไปได้อย่างที่ท่านกรรมการท่านอื่นบอกว่ามันอาจจะดู
คล้ายๆเดิม
คล้ายๆเดิมอันนั้นแนะนำเหมือนกันว่าควรจะหาอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าอยู่ในลายของตัวเองวันนี้อิดร้องได้ดีนะครับแล้วก็แสดงได้สมบูรณ์แบบดีกว่าครั้งที่แล้วดี ที่สุดตั้งแต่ที่อิดเคยร้องมา น้องจีจี้นี่ผมเขียนไว้เลยพอขึ้นมาปั้งแรกผมเซอร์ไพรส์เลย
นะ
น้องจีจี้อ่ะเป็นคนที่เข้าใจเพลงทุกเพลงที่เขาร้องได้ดีมาก แล้วเขาไม่ได้จำหรือว่าตามศิลปินต้นแบบเขาก็ แสดงออกมาแบบที่เขาเข้าใจมันจึงกลมกลืนไปกับทุกเพลงที่เขาร้องจีจี้เกิดมาเพื่อเป็นศิลปินจริงๆอีกครั้ง
โอเคครับ
เอาละการประกาศผลรอบหน้าจะทำให้เรารู้ว่า2จังหวัดที่เข้าชิงจะเป็นจังหวัดใดช่วงหน้ารู้เลยครับ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราซัมเมอร์น้ำบ๊วยและน้ำว่านหางจระเข้ เป๊ปซี่ มาม่าต้มยำกุ้ง จระเข้ซีเมนต์สีทาบ้าน เนเจอริสทรีเพอร์เฟกต์บอดี้โลชั่น ห้างแว่นท็อปเจริญ Kik Duu สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน